ศรีศักดิ์โยนเข้ามาที่แดนกลาง ลูกนี้ยังได้อยู่ แทงบอลลูกนี้ว่าได้เลยชานนท์ชานนท์ลูกนี้ชานนท์ชานนท์ชานนท์ได้ไม่ได้ชานนท์ลูกนี้ชานนท์โอ้โห โอ้โหชานนท์ชานนท์ ทำไม่ยังทำไม่ได้โอ้โหชานนท์ชานนท์ <laughs> โอ้โห เจ้าหมูบินก็มาป้องกันได้ดีนะครับชัยยศ ป้องกันการยิงของชานนท์ไว้ยังตีไข่แตกไม่ได้เลยครับ
ได้มาก่อนได้เดี๋ยว
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้เลยเราให้เต็มที่นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ได้มีโอกาสลงเล่นทุกคนกีฬาบ้านเรานะครับกีฬาสงกรานต์ อือวันนี้ หงศักดิ์ <laughs> จับจังหวะแรก ฟาวนะครับไปฟาว
บางบอลบางบอลเดี๋ยวแล้วบางบอล
ต้องเซฟผู้รักษาประตู แทงบอลมาที่วิศวกรวิวแทงบอลลูกนี้แต่กลับมาได้ที่เจ็ดสิบเจ็ดเอาไว้อยู่ดิเจ็ดสิบเจ็ดลูกนี้ยิงลูกนี้
เดี๋ยว ตอนนี้ไม่ครับ
อยู่บริเวณเส้นพอดีนะครับ อยู่ที่เส้นพอดีนะครับ
โอ้ เส้นกับส่วนหนึ่งของสนาม
โอ้โหเกือบในกรอบเก็บโทษแล้ว อืมลงบริเวณเส้นพอดีนะครับ
มาก พักเต็มที่เลยเดี๋ยวอีกช็อตนึงไปเก็บบอลเด้อลงไปเก็บบอลเด้อ
เกือบไปแล้ว เกือบจะเสียจุดโทษ
โอ้ยในเขต วัดยิงวัดยิง เอายังเอายัง
น้าแซม
บัชรากตโทจะเป็นคนยิงลูกนี้
เมมเต็ม
โอ้โหไปอัดกำแพง
ยิงเลยยิงยิง บอลยังบังออกบังออกบังบัง
แล้วก็ตามมาโอ้โห
เย้ เด้เด้เด้เข้าได้เข้าได้ เข้าได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้ทวีศักดิ์
บีมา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 
ทวีศักดิ์คืนหลังไปที่พงศักดิ์พงศักดิ์ถ่ายบอลมา
บีมาแม็กเออบีมาบีมา
แล้วก็ อ้าวลูกนี้จับบอลลั่นไปหน่อย ลูกชิ้นวัว <laughs> ล้มลง แสดงให้เห็นถึง <laughs> เตะหลายนัดนะครับเริ่มอ่อนแรงอ่อนล้าอ้าวชานนท์มาอีกแล้วชานนท์ ชานนท์
ยิงกูไปดิกูไปดิ ลองไปด้วยนะเดี๋ยวลงไปเก็บบอลได้เด้อ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเมมเต็ม
ถือว่าอายุนามก็
มาร์ค save ร่างกายสองคน
เยอะแล้วนะครับแต่ยังเล่นกับ
save power ไว้เดี๋ยวลงไปเก็บบอลสุดท้าย
รุ่นประชาชนสบายเลยนี่ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดา
กูเกม คนจะให้ย้อนเจ้ากูเกม คนเรียนไม่ไรนะกูเกม
นะ ออกกำลังกายมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟอร์มดีเป็นไงสำหรับชานนท์
บอกว่ากูมาบอกว่า
เอาสาประตู
ยิงขึ้นมา โอ้
ลูกนี้กดดัน
ยเฮ้ย ศอกศอกครับศอก เราศอกถอนเนาะ ศอกเราแถมเราแถม
ไอ้งูปลามาแล้วแต่แถมไปแล้ว
น็อต น็อตตุ้มเดียว ดีดีร่วมไปเก็บบอลด้วยนะ ว่าเก็บบอล แล้วที่ไปแรงกลางเองแน่คนไหนก็ได้
นี้ก็ผู้ชมก็หนาตานะครับเดี๋ยวถือว่าประสบความสำเร็จในการจัดนะครับกิจกรรมลูกนี้เข้าหน้าต่าง
พี่มาคะ ไม่รู้เมมเต็มแบบไม่รู้เลย จับไม่ได้อะมันจับพร้อมวิดีโอไง
ลูกนี้มาที่วิศกรวิศกรไปที่วิศกรวิศกรกระดกบอลโอ้โหย้อนหลังเพื่อนไป มาวรจักรลงมาอีกครั้งหนึ่งวรจักรไปที่ชานนท์
ตามเนาะตาม
ชานนท์แตะมาแล้วก็ไปที่โอ้โห ลูกนี้มาที่วรจักรวรจักรว่าไงวรจักรยิงลูกนี้โดนบล็อกว่าไงลูกนี้ ชานนท์ชานนท์โอ้โห ชานนท์
กูบากูบา
แล้วก็ชานนท์ ล้มลงไป
เหลือเท่าไหร่ก็ สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวมันสาม โอ้ว่าไปยังว่าไปยังว่าไปยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอสิบสกัดมาได้ มาที่วิศกร อ้าวลูกนี้ อยากได้อยู่ที่ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูมาที่วิศวกร
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยถุงฟ้าวะนั่น
มาที่ชานนท์ ชานนท์ชานนท์
สั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
โอ้กลับมาแล้วบาเลเซียลูกนี้ว่าไงเจอกับทวีศักดิ์ไปมา
เดี๋ยว
วรจักรสกัดบอลไปได้ออกหรือเปล่า
บอท่านบอท่าน
ทันไหม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ทันแล้วลูกนี้ อืม มีโอกาสเหมือนกันลูกชิ้นหมูแต่ยังตีไข่แตกไม่ได้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนนี่ นอดทิ้งนอดทิ้ง
นี่
ลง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 
แฮนด์บอลนะครับลูกนี้
บังบอลนี่กูไปบังบอล
เล่นเร็วมา
บังไว้น็อตบังไว้ สวย
ลูกนี้ยังได้อยู่
เย้เย้ ซอยกันซอยกัน บางคนบางคนบางคน
มาลูกชิ้นหมูพลิกได้อยู่ลูกนี้โดนเตะสกัดออกไป
เปิดเวลาเร็วเปิดเวลาเร็วเปิดเวลาเร็ว
สองศูนย์นำอยู่หมู่ที่สิบนำอยู่ นำลูกชิ้นหมูอยู่ เห็นหมูยังสู้นะครับ
บางคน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 บังไว้บังไว้บังไว้
อาจะมา
ดีหน่อยดี
ตีไข่แตกก็ได้
บังไว้บังไว้
สงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหาร
เย้
ลูกนี้ยิงออกไป อยู่ในช่วงของท้ายๆของครึ่งเวลาหลัง
ไหลมาไหลมาไหลมา
ลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของลูกชิ้นหมู
ไหลมาเลยคนเดียวคนเดียว
ตักไปที่ทวีศักดิ์
ไหลไปไหลไป
แบงบอลมาที่วิศวกร
ไหลมากูไปไหลมา
สวรรค์บางบอลอยู่
ไหลไปเลยไหลไปเลย
อ้าวลูกนี้คืนไม่ดีเลย อยากได้ที่หมายเลขเก้า
พี่แลบ
ดีมาใจ
หลอกยิงลูกนี้เข้าหน้าต่าง
พี่แลบ
ตัดกลับมาที่หมู่ที่สิบ
แอนบอลเอาจังหวะ นัด เร็วเร็วนัดเร็ว
นัดแล้วเร็วนัดนัด
ดีโยนยาวมาไม่ผ่านวัชระ ขอบอลด้วย ขอบอลด้วยเด็ก
เดี๋ยวตวงไปตวงไป
ฟอร์ดก็ต้องเสียใจ
ไม่เสียใจ
เอาสถิติไปก่อน เหลือเวลาเท่าไหร่วะ
มาที่ชานนท์นวลวุฒิพงศ์ลูกนี้ยิงไกลโอ้โหวัชระสกัดไม่ได้ ลูกบอลนะครับลูกบอลอยู่ด้านข้างสนาม
นี่บอกแล้วบอกเลยเวลาเบิดก็ต้องยิงก่อนเนี่ยเปรียบ คือฟุตซอลเนี่ยแหละ
สกอร์สองศูนย์ หน่วยสิบนำอยู่
ลูกแรงยิ่งงามย่อยเขาเลย
เบอร์คนเบอร์คน
เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งให้ไรมีให้ไรอยู่
เย้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ลูกนี้ย้อนหลังชานนท์ไป
นาย
นายขึ้นมาเลยนายเปิดมาแล้ว
บอกบอกบอกไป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 
ไปเลยไปเลย
ยิงเลย
ไปเลยไปเลย
โอ้
โอ้โหลูกนี้ไม่เข้านะครับไปโดน
เตะมุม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 
พงศักดิ์นะครับออกหลังไปจะได้เตะมุม
เดี๋ยวพร้อมไหม ไปเช่นจอยเด้อ
เดี๋ยวจะให้มันมงกัน
จอยหมุนเลยจอย
จะได้เตะมุมสลัดหมู่ที่สิบนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ ยืนหลังมาที่วรพงศ์ บุธิพงศ์โต้กลับมา ลูกชิ้นหมูแตะบอลมาที่ชานนท์ชานนท์ชานนท์ยิงลูกนี้โอ้โห
เย้
ไปโดนกองหลังของหมู่ที่สิบสกัดไม่ได้ ยังได้อยู่ลูกนี้จิ้มไปว่ายังไงวรจักรยิงลูกนี้โอ้เป็นประตูหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
สามเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
วรจักรทำได้ตีไข่แตกแล้วหนึ่งประตูต่อสอง
จอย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  จอยออกมาจอยจอย
เร็วเร็ว
โอ้โหวรจักรนะครับยิงได้ตีตีขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสอง อยู่ในช่วงท้ายๆของครึ่งเวลาหลังนะครับ
ทวงเลยทวงเลย
หนึ่งประตูต่อสองนะครับวรจักรยิงขึ้นนำมาแล้วโอ้ยิงตีไข่แตก
ทดสองนาทีทดสองนาที
ทำเวลา
หนึ่งประตูต่อสอง
เตะทีมเตะทีม
เออมึงเรียนมาเพื่อนอ่ะ
โอ้โห หนาหนึ่งสองแล้ว ทวีศักดิ์โดนไปโดนพัฒพงศ์ออก
เย้
อุ้ยสายใจแง่
ไม่น่าเต็มเลยอ่ะ
ของพี่มันไม่ชัดใช่ไหม
มันไม่สว่างอ่ะไม่ใช่
ทุ่มมา
ก็เปิดไฟดี
ว่ายังไงยังตกที่ใคร
เปิดแล้วเปิดแล้วพอ
เคลียร์เลย
โอ้ยสิเคลียร์บอลออกไปด้านข้าง
เย้
ตะวันเอาบอลออกมา
ปิดเลยบอกปิดเลยโอเค ปิดเลยไม่ต้องลวกไม่ต้องลวก
ทุ่มมา ไปโดนผู้เล่นของมูดิซิบอกไป
เช็คเสาเช็คเสาเช็คเสา
ลูกชิ้นหมูจะได้เตะมุมโอ้โหนะครับตีไข่แตกแล้ว วันนี้ยิงไม่ผ่านวัชระ
ไปไกลไปไกล
ตะวันเอาบอลเอาบอลให้เออ จะได้ทุ่มนะครับชานนท์ ชานนท์ทุ่มย้อยมาลูกนี้ตกที่ใครลูกนี้สกัดเอาไว้ได้
เอา เบิ่งคนเบิ่งคนเบิ่งคน
ได้เตะมุม มาลุ้นกันจะตีเสมอได้หรือไม่หรือโยนออกหลังไปเลยชานนท์
เฮ้
สกอร์หนึ่งประตูต่อสอง
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ปั่นป่วนแล้วตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสอง นะครับปั่นป่วนแล้ว
สวยแม็กเบียดแม็ก
พงศักดิ์ ลูกนี้
เอาเถอะคุณเกียร์เถอะคุณเกียร์
ยังมีเวลาอยู่
ตามแม็กตาม
ยังมีเวลาสำหรับลูกชิ้นหมู ชานนท์ หมดเวลาแข่ง